สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถมาส่งลูกค้าอยู่บ้านคำแคนใต้ค่ะ ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นจ้า คันนี้จะเป็นรุ่น อ่าบ่ดัมเพลาลอยเด้อค่ะ สเปกจะกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบจ้า คันนี้ยาวสามเมตรห้าสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง รุ่นนี้อ่าจะบรรทุกได้ประมาณสามเอ้ยบ่แม่นสี่ถึงห้าตันจ้า ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ คันนี้ก็จะเปิดได้สามด้านนะคะ จะใส่รางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ คันนี้ด้านนอกเป็นสีม่วงจ้า ด้านในเป็นกระบะสีเขียว สีสันก็จะมีหลายสีค่ะ ถ้าเกิดมักสีใดก็สามารถสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาชมไกลๆจ้า จะเป็นรางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่นะคะ ประกบคู่กันแล้วก็เชื่อมดามเต็มให้แบบนี้จ้า ข้อลากเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ซับดามให้จ้า ตรงนี้เป็นที่วางกระติกน้ำนะจ้า เดี๋ยวเบิ่งช่วงล่างค่ะ อันนี้ก็ค้ำหัวค้ำท้ายให้ค่ะ คันนี้เป็นสีม่วง แล้วก็ติดเทปสะท้อนแสงแบบนี้ไปให้ทุกคันจ้า รุ่นนี้บรรทุกสี่ถึงห้าตันจ้า ต่อคันนี้ช่างบอยก็จะไปส่งลูกค้ามื้ออื่นอยู่อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า เป็นรุ่นเพลาหกล้อดัมมือค่ะ